การเข้าใช้งานของระบบอำเภอสวยงามสำหรับผู้ใช้งานของอำเภอแนะนำให้ทุกท่านเข้าผ่าน
แนะ
Google Chrome จากนั้นพิมพ์ที่ ยู อาร์ แอล beautiful dot dopa dot go dot th หากเข้าถูกต้องจะเห็นลักษณะหน้าตาดังคลิป จะเห็นได้ว่ามีหน้าหลักทางด้านขวามือ คู่มือการใช้ระบบ โดยสามารถคลิกที่คู่มือการเข้าใช้ระบบ เพื่อศึกษาการใช้ระบบของรหัสสำหรับอำเภอ โดยการเข้าใช้งานของระบบในส่วนของอำเภอ จะศึกษาได้ตามหัวข้อที่ หนึ่ง การเข้าสู่ระบบด้วยรหัสอำเภอจะประกอบไปด้วย ชื่อผู้ใช้งานจำนวน สี่ หลัก ตามรหัสพื้นที่การปฏิบัติงาน รหัสผ่านคือ โดปาคี หนึ่งสองสามสี่ เมื่อเข้าสู่ระบบได้แล้ว จะเห็นลักษณะหน้าตาของอำเภอดังคลิป โดยที่อำเภอจะต้องมาอัปโหลดข้อมูลของอำเภอสวยงาม ตามตัวชี้วัดที่ สอง สาม สี่ โดยการอัปโหลดข้อมูลนั้นจะเป็นการอัปโหลดไฟล์หลักฐานเชิงประจักษ์ของแต่ละตัวชี้วัดในแต่ละข้อ โดยในตัวชี้วัดที่ สอง จะต้องอัปโหลดไฟล์หลักฐานเชิงประจักษ์ ตามตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง จำนวน ห้า หัวข้อ โดยที่ในตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง และ สองจุดสาม จะเป็นลักษณะของความพึงพอใจ โดยให้ทุกอำเภอคลิกแบบสอบถามความพึงพอใจ เพื่อดาวน์โหลด คิว อาร์ Code ทางด้านล่างที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ ให้ประชาชน ไปตอบแบบสอบถามให้เรียบร้อย โดยสามารถเช็คยอดจำนวนผู้ตอบแบบสอบถามได้ทางขวามือ ตรงตัวสีเขียว โดยยอดขั้นต่ำของการตอบแบบสอบถาม จะต้องมียอดขั้นต่ำไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย คน สำหรับการอัปโหลดไฟล์หลักฐานเชิงประจักษ์ ในแต่ละตัวชี้วัดให้ดำเนินการดังนี้ ให้เข้าไปที่ตัวชี้วัดที่จะอัปโหลด ดังเช่น ตัวชี้วัดที่ สอง จะมี ห้า ตัวชี้วัดที่จะต้องอัปโหลด ให้คลิกเข้าไปที่ สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ลักษณะของการอัปโหลด ไฟล์ที่อัปโหลดได้จะต้องเป็นไฟล์ที่มีนามสกุลเป็น พี ดี เอฟ หรือไฟล์ที่มีนามสกุลเป็น JPEG โดยก่อนการอัปโหลดจะต้องเตรียมไฟล์ให้เรียบร้อย และนำมาอัปโหลดในแต่ละตัวชี้วัด ดังเช่นจะอัปโหลดให้ดูในตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เรื่องของการสะสาง ให้คลิกเลือกไฟล์ และไปเลือกที่อยู่ของไฟล์ที่จัดเก็บไว้ และกด Open และก็ทำในลักษณะเดียวกันในตัวชี้วัดถัดมา โดยในแต่ละตัวชี้วัดก็จะระบุเกณฑ์ของการประเมินไว้ว่าในแต่ละตัวชี้วัดจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง และคะแนนเป็นเท่าไหร่ เมื่อทำไฟล์ในตัวชี้วัดนั้นเรียบร้อยแล้วก็กดเลือกไฟล์เมื่อลงมาด้านล่างจะเห็นปุ่มอัปโหลดให้กดเข้าไป ก็จะเห็นว่าเกิดการบันทึกสำเร็จและจะลักษณะของหน้าตาไฟล์ก็คือจะเป็นลักษณะสีเขียว เมื่อมีการอัปเดตไฟล์ที่สมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว หากท่านอัปโหลดไฟล์ผิดในแต่ละหัวข้อ ให้ไปกดตรงที่เดิม แล้วก็กดอัปโหลดได้เลย โดยที่ระบบจะทำการอัปเดตฐานข้อมูลให้เป็นไฟล์ล่าสุดที่ท่านได้ทำการอัปโหลด โดยในตัวชี้วัดที่ สาม และ สี่ ก็ให้ดำเนินการอัปโหลดไฟล์หลักฐานเชิงประจักษ์ในลักษณะเดียวกันกับการอัปโหลดไฟล์หลักฐานเชิงประจักษ์ของตัวชี้วัดที่ สอง ข้อแนะนำสำหรับการอัปโหลดไฟล์หลักฐานเชิงประจักษ์ให้ดำเนินการเตรียมไฟล์ให้เรียบร้อยก่อนที่จะอัปโหลดเข้าสู่ระบบ หากมีข้อสงสัยสามารถดาวน์โหลดคู่มือระบบทางด้านหน้าเว็บไซต์ เพื่อไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้